ด้วยนะครับ ต้องย้อนไปตั้งแต่เอ่อสิบเอ็ด
ค่ะ
พฤษภาปีที่แล้วก็
ค่ะ
อมาโดเนี่ยเปิดตัวที่รายการพี่วูดดี้เลย
ครับ
วันนี้ก็ปีครึ่งพอดีครับ
อือหือ โอ้โห มันผ่านไปเร็ว
ปีครึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเออเปิดตัวในรายการเราใช่ไหม
เนาะ
ใช
เอ่
เรา
อเร็ว
สิบเอ็ด
มีเรามี
มาก
พฤษภาคม
ภาพหรือเปล่าไม่แน่ใจเรามีภาพหรือเปล่า
อ่ะ
ไม่มีฮะ
สิบเอ็ด พฤษภาคมปีครึ่งเองเหรอ
ปีครึ่งครับ
ประสบความสำเร็จแบบโอ้โห
เพราะว่าเพราะว่าที่ดูในใน Instagram
ครับ
และเห็นน้องเนี่ยก็ประสบความสำเร็จมากขึ้นมากขึ้นกับอมาโดแ
ค่ะอือหือ
อืม
ต่เราลืมไปเลยว่าเรามาเจอกันครั้งแรกที่นี่
ใช
ใช่ อื่ มเลิศ
ครับ
ว้าวแต่
จังเลยอ่ะ
<laughs>
แล้ว
ปีกว่านี้แต่ธุรกิจไปไกลมากนะธัญญา
ไกลจริง ๆ
ใช่ก็
เออ
แล้วแล้วเป็นหุ้นส่วนรัก หุ้นส่วนหัวใจ แล้วมาเป็นหุ้นส่วนธุรกิจกันด้วย ได้ยังไงคะ
ครับ ก็จริงๆแล้วก็พอน้องเขาเรียนจบเนี่ยบังเอิญว่าพอเราเริ่มธุรกิจแล้วมันเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับก็
ครับ
ค่ะ
เลยดึงน้องเจมส์เนี่ยมาเป็น
อือหือ
อ่า Vice President ก็คือเป็นรองประธาน
ใช่
ครับ
ช่วยในการบริหารครับ
อื
และตัวแบรนด์ใหม่นี่เขาก็จะเป็น
ม
brand manager ให้ด้วย
อืม
ค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าทั้งคู่เนี่ยทำงานเก็บเงินจนได้ฉายาว่าเสี่ยเชน
โอ้โห
มีข่าวดีเมื่อไหร่ไหนลองบอกสิ
โอ้โหแล้วข่าวดีนี่อีกน่าจะอีกสักพักหนึ่ง
เมื่อไหร่
อีกสักพัก
ครับแต่ว่าไม่คงไม่นานมาก แต่ก็ไม่ใช่เร็วๆนี้สัก
ค่ะ
อืม
พักหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ไอ้ตัวใหม่เนี่ยก็เพิ่งเปิดตัว แล้วก็ทางเอ่อธุรกิจผมเนี่ยไปจับมือกับทางซัมซุงเกาหลี
ครับ ครับ
ก็ถือว่ามันจะเป็นอีกเอ่ออีกบทบาทหนึ่งที่มันค่อนข้างท้าทาย ก็คงต้องใช้เวลาสักพักหนึ่ง
ค่ะ แล้วอีกตัวหนึ่งที่ที่พูดนี่คืออะไรคะยังไง
ครับตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยมันจะเป็นนวัตกรรมอ่าเรื่องผิวกระจ่างใสอะครับมันจะเป็นกลูต้าเม็ดฟู
ค่ะ อืม
ใช่ก็คือมันก็จะแบบว่าเหมือนให้เอ่อให้ผลได้ชัดเจน แล้วก็เรื่องอ่าความหนาแน่นอะไรต่างๆเนี่ยมันจะดีกว่าทั่วไป
ครับ
อ
ใช่
ครับ
ถามนิดหนึ่งว่าเขาเป็นคน
ืม
คิด แบบไหนตอนตอนตื่นมาอย่างเงี้ยเขาเหมือนกับว่า
ใช่
<laughs> ผมดูนะใน Instagram ของของเขาเนี่ยนะฮะเชนเนี่ยโอ้โหเหมือนกับทุกนาทีของชีวิตคืองานและสนุกอ่ะ
ครับ
อือฮึ
ใช่เขาจะเหมือนจะมีโจทย์ของเขาค่ะแล้วเขาก็จะวางแผนแล้วเขาก็คิดตลอดเวลาเขาจะคิดล่วงหน้ากว่าที่คนปกติคิดประมาณสามเท่า <laughs> สาม
ครับ อืม
อืม
step <laughs> แล้วก็แบบ
แต่แต่บางคนเขาบอกว่าอยากชีวิตมันต้องชิลอ่ะแบบทำไมต้องทำงานหนักขนาดนี้อยากอยากพักบ้าง
ครับ อ่ามันอาจจะเป็นเรื่องของโอกาสนะฮะ
อืม
คือเหมือนทุกวันนี้พอเราอยู่ในยุคดิจิตอลเนี่ยทุกอย่างมันสามารถทำอะไรได้รวดเร็ว
อืม
แล้วก็มีประสิทธิภาพแต่เวลาพักผมก็พักนะ
ครับ ครับ
ก็ก็มี
อืม
moment ที่แบบว่าไปเที่ยวบ้าง แล้วก็ดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม แต่เปิด
ค่ะ
Instagram ที่ไรเนี่ยเขาอามาโดตลอดเวลาเลย
ใช่
<laughs> ครับ
วันนี้เนี่ยมีอามาโดมาแนะนำเดี๋ยวเราถ้าใครที่ไม่เคยได้ดูเมื่อปีที่แล้ว
อืม
หรือใครไม่ได้ทราบเลยเรามาแนะนำใหม่ดีกว่าไหม
ค่ะ
ได้
อือ
ได้ครับ
นะสำหรับใครที่ไม่ทราบวันนี้เลยว่าอา
หือ
ครับผม
มาโดคืออะไรยังไง
อะไร
ครับถ้าย้อนไปเมื่อ สิบแปด เดือนที่แล้วเนี่ย อมาโดนี่เปิดตัวด้วยผลิตภัณฑ์สำหรับผู้หญิงนะครับ
ครับ
ก็จะช่วยเรื่องอ่าลดปวดประจำเดือนอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็มาอ่าตัวที่สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องรูปร่างนะครับ
ครับ
ค่ะ
มีทั้งไฟเบอร์ มีทั้งอ่าเรื่องอ่าควบคุมสัดส่วนต่างๆ
อือ
ครับ
นะครับ แล้วก็ครั้งนี้เป็น
หือ
product line ใหม่ก็จะเป็นเกี่ยวกับสุขภาพผิว
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งสุขภาพผิวทั้งหมดเนี่ยเราจะจับมือกับทางเกาหลี
ครับ
นะครับ เพราะว่านวัตกรรมของเขาเนี่ยค่อนข้างล้ำแล้วก็อ่ามีเรื่องการการันตีความปลอดภัย
ค่ะ
ครับ
ชื่ออมาโดกาเน่
นะครับ ใช่อา
ใช่
เป็นกลู
มาโดกานี่
ค่ะ
ต้าเม็ดฟูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วครับ
แล้วแตกต่างจากพวกเม็ดแคปซูลในตลาดยังไงอะคะ
อันนั้นป่ะครับ
ใช่แล้วนะครับ
ใช่
เราเราย้ายไปดูแล้วก็
ได้
ไป
พูดด้วยเลยดีไหมครับ
เลยอ่ามาดูเลยฮะ
มันแตกต่างยังไงอะคะ
เชิญครับ
คือประเด็นแรกเลยเนี่ยอย่างเป็นเรื่องความสบายใจก่อนเลยครับ เพราะทุกวันนี้อะไรที่มันเป็นแคปซูลเนี่ยคนก็จะเริ่มกังวลว่าเอ้ยจะตกค้างไหม
ค่ะ อือหือ
จะเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ตัวนี้ก็เลยจะเป็นเหมือน มือนเม็ดฟู่ที่
ขอแกะ
ลองฉีก
ได้
ได้
ด้วย
ครับ
เลย
ฉีกด้วย
คือจะอัดอัดตัวส่วนผสมเนี่ยเอาไว้ คือถ้าเกิดว่าพูดถึงศักยภาพเนี่ยมันก็จะประมาณสี่
ก็หย่อนไปได้เลย
เท่า
ครับ
ประมาณ สี่เท่าจากแคปซูล
อืม
ใช่ก็ไม่ต้องคน
ทั่วไปเนี่ยครับ
ในเม็ดนี้มีอะไรบ้างฮะ
ค่ะ
ในเม็ดนี้ก็จะมีทั้งวิตามินนะวิตามิน
ครับ
ซี วิตามิน บี แล้วก็
ครับ
ไท บาร์
pine bark แล้วก็เป็นกลูต้าเกฟสี่
เกฟซีด
อ่าปั๊บ
ต่างๆ
อืม
ช่วยเรื่องสุขภาพผิวใช่
ลงไป
ค่ะ
อ่า
เนี่ยมันก็จะสะดวกสบายคือกินได้ทุกเช้า
มันก็จะฟูของมันเองไม่ต้อง
ครับ
ค่ะ
ครับผม
คนค่ะ
แล้วแล้วอย่างนี้ต้องทานวันละกี่ครั้งอะคะ
ก็จริงๆทานตอนท้องว่างตื่นนอนเนี่ยเม็ดเดียวก็พอนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคือการทำงานเนี่ยมันจะคล้ายๆกับที่เราเวลาตื่นมาเราต้องกินวิตามินซีเพื่อความสดชื่นนะครับ
อือหือ
อืม
แต่ตัวนี้ถ้าเกิดเทียบกับวิตามินซีทั่วไปเนี่ยมันจะประสิทธิภาพสูงกว่าประมาณ ยี่สิบ เท่าใช่ก็
อืม
อืม
คือใครที่แบบว่ากลัวเป็นหวัดหรือว่าอยากให้ร่างกาย fresh เนี่ยคือตัวนี้นี่ทำทำได้ดีกว่าวิตามินซี
ค่ะ
มัน
ใช่
ครับ
เขียนว่า made in Korea เป็น Korean product หรือยังไงฮะ
ใช่แล้วครับเป็นเป็น
ใช่ค่ะ
Korean Product แล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็นลายการผลิตที่ซัมซุงเนี่ยเขาการันตีมา
ครับ
นี่ยืนอยู่ตรงนี้นะ
ครับ
ดูผิวเขาสิ
อืม
อะไร
สองคนเนี้ย
ใช
ผิวสะท้อนแสง
่
ออร่า
มากอะผิวเนียนทั้งคู่เลยอะ
ซัม ซัมซุงซัมซุงการันตีหมายความว่า
ซัมซุงการันตีหมายหมายถึงว่าถ้าเกิดว่า product เนี่ยมีปัญหาหรือว่าแบบว่าซองแพ็กเกจไม่ดีเนี่ยเขาสามารถเรียกเคลมได้ทั้งได้ทั้งล็อตเลย
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่รับประทานแล้วเกิดมีอาการผิดปกติเข้าโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยก็จะ
อืม ค่ะ
นี่
มีวงเงินประกันเนี่ยสามสิบล้านวอน
ใช
โอ้โห
ครับ
ใช่ครับก็คือ
่
ค่ะ
มีการการันตีจากที่เกาหลีแต่ว่าอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้ได้มาง่ายๆนะคือต้องบินไปเจรจาหลายรอบ
ค่ะ
ใช่ แล้ว
มาก
ครับ
เขาต้องส่งคนมาดูที่ประเทศไทยด้วยว่าของเราน่าเชื่อถือพอหรือเปล่า
ครับ
อ๋อ
อืม
อืม
แล้วนอกจากเรื่องผิวช่วย
ครับ
ครับ
เรื่องอะไรอีกอะคะ
อย่าง
ต้องถามผู้หญิงเลย
อย่างของผู้หญิงอย่างเงี้ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของการแต่งหน้ารองพื้นไม่ติดหน้าใช่ไหมคะ
อือหือ ค่ะ
อย่างตัวเนี้ยพอทานเข้าไปแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็จะช่วยในเรื่องของผิวหน้าด้วยเออ
อืม
อืม
ผิวตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีความเป็นออร่ามากขึ้น
แล้วในเรื่องระบบภายในช่วยด้วยไหมอะคะของผู้หญิง
ใช่พวกภูมิคุ้มกัน
เป็นเรื่องภูมิคุ้มกันครับเพราะว่ามันจะมีส่วน
ใช่
อืม
ผสมของพวกวิตามินซีวิตามิน บี หนึ่ง สาม หก ต่างๆตรงนี้เนี่ยก็คือจะช่วย
อืม
รวมเรื่องผิวต่างๆครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะคะ
อืม
อะไร
อยากชิม
<laughs> อยากชิมได้เลย
เออลอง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 
<laughs> อยากชิมเพราะนี่เม็ดฟู
อ่า
ใช่
ละลายหมดแล้วนะคะ ขอชิมหน่อย อืม
โอเค
จะบอกว่า อมาโด้นี่ขายดีมาก ได้ติดตามปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวนี้ทุกตัวเนี่ยขายดีมาก
อืม ครับ อ๋อ
ตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างตอนนี้การครับ
ตัวนี้ก็เพิ่งเพิ่งเปิดตัวครับเพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่กี่วันเองนะครับแต่ว่า
อ่า
ใช่
เดี๋ยวจะมีงานแถลงข่าววันที่แปดธันวาคมนี้
ค่ะ
ที่พารากอน
ครับ
อือหือ
นะครับ
ครับก็จะอืม
วินี่มันดื่มง่ายนะคะเนี่ย
ใช
ใช่
รส่ชาติแบบง่ายอ่ะไม่มีกลิ่นยาไม่มีอะไร
อร่อยด้วยมันจะคล้ายๆบลูฮาวายแต่ไม่มีแอลกอฮอล์
อืม
<laughs>
<laughs> ครับ
อืม
จริงค่ะ
ใช่
แล้ววันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากให้คุณผู้ชมไหมคะ
อืม มีครับก็คือจริงๆแล้วราคาที่เกาหลีเนี่ยเปิดตัวมาถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยกล่องหนึ่งมันจะประมาณ พันห้าร้อยบาท
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่วันนี้มีโปรโมชั่นก็คือสามกล่องเนี่ยสองพันห้าร้อยบาท
ครับ
นะครับไม่มีจำกัดเลยเพราะว่าเพิ่งเริ่มเพิ่ง
อืม
ใช
เปิดตัว
่
นะ
ค่ะ
ไม่มีจำกัดเท่าไหร่ก็ได้
ครับใช่แล้วนะครับสามกล่อง
อืม
สองพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจก็ติดต่อไปที่เบอร์ด้านล่างได้เลยครับ
แล้วในกล่องนี้มีกี่เม็ดอะคะ
มีทั้งหมดสิบเม็ด
สิบเม็ดโอเค
สิบเม็ดใช่ครับแต่ว่าต้องบอกกันว่าคืออย่างประสิทธิภาพเนี่ยมันจะเหมือนแบบว่าสี่ สี่เท่าเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราก็ไม่ต้องกินทุกวันก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าอยากรักษาสุขภาพเห็นผลเร็วเนี่ยก็กินทุกวันวันละเม็ดได้
ค่ะ อืม
สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ โทรเลย ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ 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 ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า และดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อมาโด้ ทู ยู ดอท คอม